แต่ถ้าเป็นสินค้ามันต้องมีการเสพ
คุณอย่าลืมนะสินค้าบางประเภทก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งโอเคขั้นตอนถูกสองข้อมูลถูกต้องแต่ lifetime value มันสั้น
Gosell นะซึ่งรองรับคนได้หลักพันหลักหมื่นเว็บนะและไม่ล่มเลยแสดงว่าทีมเขามีศักยภาพจริงๆ
ใครทำได้บอกได้เลยว่ายอดมันจะขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
พอเรามายิงแบบ conversion ที่เป็น sale page sale page แทนสคริปต์ปิดการขายที่ทุกคนมีเหมือนกัน
ใช่
อันนี้มันเลยเป็นข้อดี
สิ่งที่จะทำให้ ad เราโดดเด่น ถ้าบัญชีไหนมีการยิงนานๆ ก็จะสามารถทำส่วนขยายรูปภาพได้
ถ้าเกิดว่ายิงเว็บไซต์ conversion เนี่ยมันจะต้องรู้เรื่องของการทำ sale page
การทำ ad ไปไหนมันก็จะยังไม่ได้
เอาตกลงพี่ต้องการอะไรกันแน่พี่ต้องการกำไรถูกไหมผมว่า
การที่มีระบบ sale page ที่รองรับ Conversion เอ พี ไอ ของ Gosell หรือคุณอาจจะไปประยุกต์ใช้เองก็ได้นะ
Optimize ให้ได้แปดทับสิบเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่า Optimize ยังไง ดังนั้นแปดทับสิบถ้าแปดทับสิบมาผมถือว่านั่นน่ะ
มันปิดเก่ง ผมก็สร้างเก่ง
การยิงแบบ conversion มันคือการยิงเพื่อออกไปหาคนที่มีพฤติกรรมซื้อจริงๆ
รู้แบบเทคนิคต่างๆ การสเกลยอดต่างๆ หลังจากที่เราได้เรียนแล้วเราจะได้นำไปใช้ได้เลยอะค่ะ
การหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวก conversion หรือไม่ว่าจะเป็นคอร์สต่างๆเนี่ยผมว่าสำคัญมากๆสำหรับการการทำการตลาดในยุคนี้ครับ
ได้ความรู้เยอะมากครับ คิดว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานที่ทำอยู่ได้ได้ดีเลยครับ